ต้องขอยอมรับด้วยนะครับว่าเครื่องฟอกอากาศ Airdog ของเราแพงจริงๆ
นั่นดิใครจะซื้อไหวราคาแพงขนาดเนี้ยโห ไม่ไหวหรอก
หยุดก่อนครับที่เครื่องฟอกอากาศของเราต้องแพงก็เพราะว่าเครื่องฟอกอากาศ Airdog เอ็กซ์ สาม Pro ที่มีระบบ ที พี เอ Technology มีชั้นฟิลเตอร์ถึง สี่ ชั้นที่สามารถกรองฝุ่นขนสัตว์และละอองต่างๆได้ มีชั้นม่านไฟฟ้า สี่หมื่น โวลต์ที่สามารถจัดการเชื้อไวรัสแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีชั้นกล่องเก็บฝุ่นและเชื้อไวรัสที่ตายแล้ว มีชั้นกรองโอโซนที่สามารถดูดซับกลิ่นต่างๆได้ เช่นกลิ่นจากควันบุหรี่ อย่าคิดว่าหมดแค่นี้นะครับ นั่นก็เพราะฟิลเตอร์สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ ไม่ต้องเปลี่ยนไปอีกเลย สิบ ปี เป็นไงครับ คุ้มค่าหรือยัง
Very good.
เครื่องฟอกอากาศ Airdog เอ็กซ์ สาม Pro อากาศดี friendly กับทุกชีวิต